กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็ The Last School Night อืม ก็มีน้องคนนึงแนะนำให้ผมเล่นนะครับ ผมก็ลองเล่นดูแล้วกัน ไหนๆวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ วันพักผ่อน holiday เล่นเกมนะครับ พักสาระแทบไม่มีไว้สักวัน Go น่าจะเป็นเกมฝีมือคนไทยนะเนี่ย How to play ก็เล่นตามปกตินะครับ กด F ถือเทียน อืม เอาไป วิ่ง โอเค กดชิปวิ่ง ไม่มีอะไรในกอไผ่ โอ้ ไม้ขีดไฟตาพญานาคนะครับ มาเป็นกล่องเลยทีเดียว อ้าว เป็นกล่องแล้วทำไมมันคูณหนึ่งล่ะ อ้าว เก้าอี้โฟง เก็บเป็นกล่องแต่ว่าได้ไม้ขีดมาก้านเดียวนะครับ เป็น mechanic ของเกมที่สุดติ่งกระดิ่งแมวมาก Empty Empty โอเค อันนี้อะไร อืม ดีดี the book ดี <laughs> ทีวีเอา โอ้ โอ้โอ้ มาได้ยังไงล่ะเนี่ย <laughs> โอเคละนาด เอ็กโปไม่ได้ โอเค ไม้ขีดไฟตาพญานาค กับรูปปั้น ไม่ใช่รูปปั้นสิหุ่น หุ่นนางรำ เอ็กโป This is look so scare อืม ดูน่ากลัวเลยนั่นไง เป็น เป็นเมีย Slender Man หรือไงวะ เคไม่อยู่ละไปดีกว่า อ้าว กดเบิ้ลไม่ได้ด้วย อืม นี่คือเทียนแล้วก็หน้าตาของเรา เราก็จะจุดไม้ขีดกัน อืม เอาไม่รู้ไฟมันติดตรงไหนนะครับ แอบ เสียงอะไรไม่รู้ ไม่ได้มอง Empty Empty ไม้ขีดไฟตาพญานาค กับ เทียน นั่นไง ไม่ได้แดก ปากก็พูดว่าไม่ได้แดกนะครับ แต่สะดุ้งชิบหายเลย เดี๋ยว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  bathroom bathroom มันห้องอาบน้ำนะ แต่ห้องน้ำแบบนี้ต้อง toilet สิ โอเค แล้วใครทะลึ่งเอา ไม้ขีดไฟตาพญานาคมาไว้บนโถฉี่วะเนี่ย โอเค เก็บไม่เป็นไร อ่า มี <laughs> มีรูปคนอยู่ในห้องน้ำด้วยนะครับ น่าจะเป็นทีมงานผู้พัฒนาหรือเปล่า อืม เฮ้ย <laughs> เทียนมันลอยได้ โอ้ Illuminati candle Illuminati โอเค เอาไม่เป็นไรเก็บไป อันนี้เอาไปใช้ด้วยได้ไหมไม่ได้ โอเค ช่างหัวมัน go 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 เสียงแปลกๆเริ่มมาแล้ว มึงตามมาทำไมเนี่ย โอเค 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 พยายามห้ามขนลุก คนไม่ลุก ห้ามขนลุกเด็ดขาด โอเค อ่ะ แอด แอด เข้าไปซะ ห้องพยาบาล room โอเค ลิ้นชักจ๋ามีอะไร น่า เสียง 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 ได้ยินแค่เสียง ขนก็ลุก ไม่ขีดไฟตาพญานาค ดีดีดับบุกอีกแล้ว ไม่กอด เอ้ย ไฟดับ จุด เออ ดีโถ มีอะไรอีกไหม ไม่มี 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 เอ็ม ซี เอ็ม ซี Candle เอ็ม ซี ไม่มี โอเค โอเค ใจร่มๆ ใจร่มๆ เอาไว้ ไม่ขีดไฟตาพญานาคหนึ่งกล่อง กุญแจดอกเบลเลอร์เลย โอเค เก็บไป หนึ่งศูนย์สี่ คีย์ อืม อืม โอเค ได้กุญแจห้องหนึ่งศูนย์สี่นะครับ ก็จะไป โอ้โห ทั้งเพลง ทั้งอะไรนี่ใช่เลย แล้วไอ้นี่ล่วงลงมาอีก โอเค นั่นไง สวัสดีครับ คุณมาทำอะไรในโรงเรียน นี่ อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย ขนลุก <laughs> อ้าว เกมนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับ ไฟมันจะแตกเอง โอเค ห้องหนึ่งศูนย์สี่ เข้าไปดูซิมีอะไร มีกุญแจดอกเบอเริ่มเทิมอีกแล้ว เก็บไปซะ โอ้ยตก อะไรเนี่ย โอ้ย ไม่กอด มาแต่ตอนไหนวะ เอ็มตี ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร โอเค ไม่ขีดไฟตาพญานาค ห้องหนึ่งศูนย์สามเปิดได้ไหม เอาได้ โอเค ไม่ขีดไฟตาพญานาค เดี๋ยว เอ้ย ดับอีกแล้ว จุด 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 เออ ไม่มีอะไรในกอไผ่ โอเค ดีนะครับ ไป กลับ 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 เอา เอา เอาเก้าอี้ เป็นอะไร หนึ่งศูนย์สี่ เปิดไปแล้ว มีห้องอื่นอีกไหม หนึ่งศู นย์สอง ไม่มีอะไรอีกตามเคย Empty Empty twenty Empty Fox ดี ดี the book อืมเก้าอี้เป็นอะไรของพวกมึงเนี่ยหนึ่งศูนย์หนึ่งละกันทั้งนั้น Empty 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 นี่ไม่ให้อะไรกูเลยเหรอ โอเคไม่เอาก็ได้ไปละ มุ่งหน้าสู่โรงอาหารนะครับ หนึ่งศูนย์สามเปิดไปแล้ว นั่นไง นั่นไงนั่นไง เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ทำไมต้อง moonwalk แบบนั้นด้วย <laughs> ผมจะเข้าไปดีไหมเนี่ยสวัสดีครับน่ะเดินมาแล้วเดินมาแล้ว เก็บเก็บเทียนทันไหมเนี่ยตะกี้ โอ้โหเพลง my god เออเอา สวัสดีเจ๊ <laughs> เอ้ยเพลงอะไรของมึงนี่เพลง เกมนี้มันมีสิทธิ์ชนะไหมเนี่ย empty empty ไหนล่ะเกมไปอยู่ไหนแล้วมานี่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  เออเออเอออยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเก็บไม่ขีดก่อน เก้าอี้ถอย เก็บสิ โอเคโอเคโอเค เจ๊เอ้ยเอ้ยเอ้ยเก้าอี้ถอย เออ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 อยู่นั่นแหละ <laughs> หนึ่งวันผ่านไป อืม วันนี้เราจะจับกันได้ไหมเนี่ย โอ้ไปดีกว่าเพลงแม่งยิ่งฟังยิ่งหลอนนะครับเอาทางนี้ไปได้เหรอ จุดไฟจุดไฟจุดไฟ ไหนเออ <laughs> เจ๊อยู่ตรงนั้นแหละเจ๊ไปต่อดีกว่า ตกลงมันเป็นเกมผีหรือเกมอะไรวะเนี่ย โอเคอีเจ๊ยังไงมันก็ติดอยู่ตรงนั้นนะครับ หรือเปล่าวะหรือมันจะออกมาได้ ไม่รู้รู้แต่เราต้องหาทางออก กุญแจ A key exit เดี๋ยวเจ๊มันออกมาได้ยัง เอาเจ๊หายเจ๊หายเออดีหายก็ดี ดีอะไม่อยู่ซะก็ดี ไปทางไหนแล้ว โอเคประตูทางออกน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับเพลงมึงหยุดดังได้ไหมเนี่ย โอเค freedom freestyle รถทางไหนต่อ ทางไหนต่อ เจ๊มึงคงไม่ตามมานะ เพลงหยุดดังเถอะ โอเค อ้าวผมก็ moonwalk Thank for play เออหยุดเถอะเออ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก เฮ้ยขนลุกดีอืมขอบคุณน้องที่แนะนำเกมนี้ให้ผมเล่นด้วยนะครับ ก็วันว่างๆนะครับวันอาทิตย์ก็ขอเล่นเกมบ้างพักผ่อนบ้างนะครับ แฟนๆสาระแทบไม่มีหรือว่าสยองซะไม่มีถ้ามาเห็นผมเล่นเกมก็อย่าเพิ่งอันซับนะครับ นานๆผมเล่นทีนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายสวัสดีครับเย้
Let it go, take my body go. Take our bodies higher and higher.